สวัสดีครับพี่น้อง พยายามหนูกันครับ หลังจากใส่ไปเมื่อวานนะครับใส่ดวงไป เอามา19หลัง ใส่ไป17หลังครับเอากระบาล2หลังใส่มาหมดฝ้าวคำก่อน กับใส่บ่วงดีดครับ ใส่ไปนี่2หลังครับดวง นี่มีตัวปะ เห็นห้อยกัดอย่างกัดอย่างอยู่ มันจะมีตัวปะ โอ้นี่ครับ ตาหยาแห้งๆ อันนี้มีตัวครับ โอ้ ถ้ามันกัดไหมกัดยัง ผมได้ใส่ถึงไปครับพี่น้องดู อ๋อมีตัวอยู่ นี่ยัง มันบวมอืดมันบวมอย่างไรนี่อ้วนสิ หวานอยู่หรอก ไปต่อครับ ใส่เลยที่ท้ายไปเรื่อยตัดไปเลยนะครับเพราะว่า จะใส่ห้างจะน้อยครับ มีเสียเวลามันเสียเวลาหลายเกินไปนะครับ บ่วงก็น้องก็หล่มแล้วนี่นะ ใส่บ่วงน้ำครับที่นี่ บ่วงก็หล่มอีกน้อยนะ ยังพี่น้อง โอ้ยน้องต้องขาวปะนะ บ่วงไว้น้ำครับ เราก็เอาครับ มีคนเอาก็ต้องเอา ไปต่อเลยครับจัดการก่อน ไปจุดเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง นี่ใส่ไป กระจายกระจายครับ โอ้ยุ่งเลย มันเป็นงานด้วง บ่วงกับบอดี้เลยพี่น้องโอ้ย เอ้าด้วงนี่โตครับ โอ้ยวันนี้มีโตไหมครับโอ้ยหนูใส่เดียวกันเลยพี่น้อง ดู โอ้ ยังดีที่มีตัวครับ หน่อยไงเอาไปแล้วครับช่วงนี้ เขาจะบอกมันกัดเข่าเขาจะบอกมันมาดักให้หน่อย ดักให้หน่อยครับดักให้หน่อย บ่วงก็ดีดหลายอันแต่ว่าเข่าบนโอ้ยพี่น้อง เก็บบ่วงครับ อึ๊บ บ่วงดีด ดีดก็มันก็บ่อยู่ จังได๋เนาะพี่น้อง มันตัวใดต่ำเนาะเนี่ย นี่ก็ดีด ด้วงบ่เข้า มันต้องขาวติวะ นี่ มันต้องขาวครับ โอ้ ไม่ดีดเลย เก็บก่อนครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึง เฮ้ย ทองขาวครับ ทองขาวก็เอา เก็บที่สูงนะครับ ไม่เป็นค่ะ อุ้ย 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 สูงครับ อุ้ย โทษ โทษ กล้องหมุนครับ ด้วงบ่ลั่นเลยเนาะ นี่ตัวเดียวนะบ้าง หนูบุก พูดแล้วครับ กัดเข่าเพิ่น เจ้าของหน้าสวนหน่อยไหม กัดเข่าครับ เอาอยู่ต้นด้วง เก็บบ่วงก่อน ไม่มีนะครับ มา ไปเบิ่งข้างบนครับบัดนี้ ไปอีกช่วงหนึ่งครับ นี่ผมก็ใส่สองหลักเนาะ ผมใส่สองอันเลยพี่น้องนี่ ใส่เนาะบัดนี้ ลากไปใส่เนาะบัดนี้ บ่ คือสิเก่งเถอะวะ ลากไปใส่วะ เดี๋ยวเขานำมาหาครับพี่น้อง ไม่เห็น นิ่งครับ เสียง อ๋อ ลากเข้าป่าซะเนาะ ลักปักบ่แน่นครับ ลักเป็นดินเล่น ดิน เอา เอา ดินหยบๆ หยบๆ พี่น้องมันนี่ เอา หนูพุกครับ เอา thank you ครับ นี่หนูพุกแล้วครับบัดนี้ ครับ ดู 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 ฟุกสดๆครับ บ่วงซิ่งครับเกษตรกรนักล่าบรรทุง เอาผมขออนุญาตจัดการก่อนครับบัดนี้ เสี่ยงเกินไป ไปดูกันต่อครับ โอ้ นี่ด้วงครับนี่เขาบ่ด้วง ใช่ด้วงอันนึง มันก็จะเรียนไกลด้วงโอ้โดนแล้วพี่น้อง ผมมันนึกว่ามันแลนไกลครับว่าไกลครับนี่ ปากหู้ครับนี่หู้เพิ่นน่ะ ผมหู้กับห้อยขวดกินซื้อ โอ้ มีตัวครับ มาแล้วครับมื้อนี้ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันครับ ไปดูกันต่อครับ นี่คือด้วงครับด้วงไว้มองใส่ผมงัดลงงัดลงเลย บ่มี โอเคครับ ด้วงมาใส่ที่เลยครับก็ไม่มีหม่องลง ต้องใส่ไว้ เพื่อผูกถือครับ มีงานด้วงบ่ถือ เอ้ย งานบ่วง บ่วงไม่ถูกครับไม่ทน อ๋อนี่ลั่น ลั่นลั่นบ่อยู่ครับ เอ้าอันนี้ลั่นอยู่ครับ หนูยังเป็นสิ มันก็นิ่งทีน่ะ ตายแล้วติ โอ้ตายแล้วครับ หนูท้องขาวนี่ มันประทัดตายตัวนี้ นิ่งนะครับอุ้ยขาดซ้ำ <coughs> ขาดเลยพี่น้อง อยู่แล้วครับ มัดเลยหนึ่งติ่งเอาก็อยู่ครับ มันกระดีด แกะนี่แป๊บนึง ไปกันต่อครับ ดีดอยู่ ดีดบ่อยู่ติ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีดบ่อยู่ครับ โอ้หมื่น งานดวง เป็นดวง นิ่งครับ ใช้ที่หด ไม่ติดหมดเลยทีนี้ งานด้วง ด้วงบ่ดีเลยพี่น้องเออได้เท่านั้นแหละครับ นี่สอง งานด้วงสองสามตัวอยู่ ใช่ละ ก็ใช้เวลาอยู่ไปใส่หมด งานบ่วงทิ้งบ่วงดีดไหม อันนี้ก็ดีดพี่น้องดีดรุดว่าโอ้ งานด้วง เก็บด้วงครับ ด้วงไม่เข้าเลยครับ ให้ทางหนูของเขานี่ บริฉีดน้ำหอมนะครับ น้ำหอมตกแตก ว่ามีน้ำหอมฉีดครับเพราะฉะนั้นหมักอยู่ มาดักแก้ขัดไว้ก่อนครับ ดีดแบบไหนวะ ก็ขาดดีแต่ว่าเอา โอ้ จะไม่แก้มือครับ บ่วงขาด โอ้ย ว่าเป็นหยัง เอาไปสรุปยอดเลยครับพี่น้องยามเบิดแล้ว สรุปยอดครับเช้านี้ครับ กับด้วง3ตัวครับงานด้วง งานบ่วงหนูพุกนี่ตัวหนึ่งกับหนูทองขาวอีก4ตัวครับ มันมันครับวันนี้พอได้อยู่ได้กิน หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮา ทั้งบ่วงขาดเนี่ยครับ ทั้งรถเนี่ยรันเนี่ยก็ปล่อยมันไป พอได้กินมารุ่นน้ำครับ โอ้ยตัวนี้ตีนโตเลยครับ มันมันครับวันนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ฝากกันได้ครับอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีม เบิ่มหน้าบ้างครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆครับ กดติดตามให้น้ำเด้อ ขอบคุณครับผม